เมื่อราวๆ 500 ปีก่อนในโลกดาบพิฆาตอสูร ตระกูลสึกิคุนิได้ถือกำเนิดฝาแฝดคู่หนึ่ง โดยแฝดพี่มีชื่อว่ามิชิคัตสึและคนน้องชื่อว่าโยริอิจิ ซึ่งในเวลานั้นการให้กำเนิดฝาแฝดเป็นสิ่งอัปมงคล เพราะเป็นเหตุของการแย่งชิงตำแหน่งสืบทอดในตระกูล โยริอิจิได้เกิดมาพร้อมกับปานอักขระบนหน้าผากทำให้พ่อของเขาคิดจะลงมือฆ่าเขาในทันที เพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ แต่คุณแม่ของเขาก็ระเบิดความโกรธใส่คุณพ่อ และปกป้องโยริอิจิเอาไว้ได้ โดยมีข้อแม้ว่าเมื่อพอครบอายุ 10 ปี ต้องพาโยริอิจิออกจากบ้านไปอยู่ที่วัดเพื่อบวชเป็นพระแทน หลังจากนั้นพ่อของเขาก็เลี้ยงดูมิชิคัตสึกับโยริอิจิให้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นชุดกิโมโนที่สวมใส่จะเป็นคนละสี การศึกษาที่ได้รับ และอาหารที่ได้กินก็จัดให้ไม่เหมือนกัน โยริอิจิกลายเป็นเด็กที่ไม่ชอบพูดเกาะติดที่ด้านซ้ายของแม่อยู่ตลอดเวลา และถูกแยกห้องนอนให้ไปอยู่ห้องสามเสือ โดยห้ามใครเข้าไปพูดคุยกับเขา คุณแม่ของเขาเลยได้ขอพรกับเทพเจ้าสุริยันอยู่ทุกๆวันให้มอบพลังและสุขภาพกายที่ดีให้กับลูกของเขา มิชิคัตสึก็ได้แอบไปหาน้องชายของเขาอยู่บ่อยครั้ง และเขาก็ได้ทำขลุ่ยไม้ไผ่อันเล็กเป็นของขวัญให้กับน้องชาย ก่อนจะถูกคุณพ่อจับได้ว่ามาแอบมาเล่นที่ห้องนี้ และสั่งห้ามอย่างจริงจังไม่ให้มาที่นี่อีก ในระหว่างนั้น มิชิคัตสึก็ได้ฝึกวิชาดาบกับลูกน้องของท่านพ่ออยู่เป็นประจำ และใครๆก็ต่างชมเขาว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ ชีวิตของเขาทั้งสองได้เป็นแบบนี้เรื่อยๆ จนกระทั่งทั้งคู่อายุได้7 ขวบ ในวันหนึ่ง โยริอิจิได้ติดตามมาดูพี่ชายของเขาที่กำลังฝึกดาบอยู่ และโยริอิจิที่ทุกคนเชื่อว่าเขาไม่สามารถพูดได้ กลับพูดคุยกับพี่ชายของเขาได้อย่างคล่องแคล่ว โดยได้บอกกับพี่ชายว่าเขาอยากจะเป็นซามูไรที่แข็งแกร่งเหมือนพี่ พร้อมกับแสดงรอยยิ้มครั้งแรกในชีวิตมอบให้กับพี่ชาย แต่ในตอนนั้นมิชิคัตสึก็ไม่ได้สนใจเขาสักเท่าไหร่ จนมีวันหนึ่ง โยริอิจิได้ตามตื้อขอให้เขาสอนวิชาดาบให้ ตอนที่กำลังเรียนกับลูกน้องของพ่ออยู่ หลังจากนั้นลูกน้องของพ่อก็ได้โยนดาบไม้พันผ้านวมให้กับโยริอิจิ พร้อมกับอธิบายวิธีใช้คร่าวๆให้ฟัง ก่อนจะลองดู แต่พอเอาเข้าจริงนะครับ โยริอิจิสามารถจัดการลูกน้องของพ่อได้ในพริบตา ด้วยการหวดเข้าที่คออกท้องขา ในขณะเดียวกันมิชิคัตสึไม่เคยสามารถโจมตีโดนลูกน้องของพ่อได้เลยสักครั้งเดียว แต่โยริอิจิที่เพิ่งจับดาบครั้งแรก กลับทำให้เขามีรอยปูดเท่ากำปั้นได้ หลังจากนั้นโยริอิจิจึงบอกกับพี่ชายของเขาว่าไม่อยากจะเป็นซามูไรแล้ว เพราะเขาไม่อยากทำร้ายผู้คนอีก มิชิคัตสึก็ได้คอยติดตามโยริอิจิไปทุกที่เพื่อถามถึงเคล็ดลับของโยริอิจิ แต่คำตอบที่ได้รับก็ทำให้เขาได้รับรู้ถึงความแตกต่างระหว่างเขากับโยริอิจิ โดยตัวโยริอิจินั้นสามารถมองศัตรูได้ทะลุปรุโปร่งแบบที่เขาไม่สามารถทำได้ และโยริอิจิก็ยังบอกอีกว่า แทนที่จะคุยเรื่องวิชาดาบกับพี่ เขาอยากจะพูดคุยเรื่องจิปาถะหรือการเล่นว่าวกับพี่มากกว่า ตอนนี้มิชิคัตสึได้คิดว่าสถานการณ์กลับกันแล้ว เพราะลูกน้องของพ่อคงไปรายงานให้ท่านพ่อฟังถึงความอัจฉริยะของโยริอิจิแน่ๆ ทำให้ตำแหน่งสืบทอดซามูไรของตระกูลเริ่มสั่นคลอนแต่ไม่กี่วันต่อมาคุณแม่ก็ได้เสียชีวิตจากอาการป่วย และในวันเดียวกันนั้นเอง โยริอิจิก็ได้มาบอกลากับพี่ชายของเขา เพื่อออกเดินทางไปที่วัดทันทีก่อนกำหนด พร้อมกับบอกว่าเขาจะเก็บขลุ่ยชิ้นนี้ไว้เป็นตัวแทนสำหรับพี่ชายเขา เปรียบเสมือนพี่ของเขาจะคอยอยู่ข้างกันเสมอ แต่เมื่อมิชิคัตสึได้อ่านจดหมายที่คุณแม่ได้ทิ้งไว้ให้ ปรากฏว่าเหตุผลที่โยริอิจิรีบออกจากหมู่บ้านไป เป็นเพราะว่ารู้ว่าตัวเองจะเป็นผู้สืบทอดแน่ๆ และไม่อยากแย่งไปจากพี่ชายจึงรีบออกไปดีกว่า และเหตุผลที่เขาคอยเกาะติดด้านซ้ายของคุณแม่อยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะเขาเป็นเด็กติดแม่ แต่กำลังพยายามช่วยพยุงคุณแม่ที่มีอาการเจ็บร่างกายซีกซ้ายอยู่นะครับ หลังจากมิชิคัตสึรับรู้ถึงความอัจฉริยะของน้องชายของตัวเอง ก็ทำให้เขาเกิดแรงแค้นริษยา และคิดอยากให้น้องชายหายไปจากโลกนี้ แต่คำขอของเขาก็ต้องกลายเป็นจริงนะครับ เมื่อตอนที่พ่อให้ลูกน้องไปตามหาตัวโยริอิจิที่วัดกลับมา แต่กลับไม่เจอร่องรอยของเขาเลย เพราะเขาไม่เคยไปที่วัดตั้งแต่แรกแล้ว โยริอิจิในตอนแรกมีเป้าหมายจะเดินทางเพื่อไปบวชเป็นพระตามที่ตั้งไว้ แต่วันที่เขาเดินทางออกไป ก็ดันเกิดเปลี่ยนใจไม่หยุดอยู่ที่วัด และเลือกที่จะวิ่งหนีห่างออกไปในที่ไกลแสนไกล โยริอิจิได้วิ่งไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีก็ไปโผล่อยู่กลางทุ่งนาที่ไหนสักแห่งก็ไม่รู้ ที่มีเด็กสาวเก็บเกี่ยวผลผักอยู่ และเด็กหญิงคนนั้นก็มีชื่อว่าอุตะ ซึ่งเธอได้ใช้ชีวิตอยู่กับโยริอิจิได้10 กว่าปี เลยทำให้เขาทั้งคู่ได้แต่งงานและตั้งครรภ์บุตรของพวกเขา แต่วันหนึ่งเมื่อโยริอิจิได้กลับมาที่บ้านหลังจากออกไปตามหาหมอตำแยเพื่อจะมาทำคลอดให้ภรรยาของเขา ก็ต้องพบร่างไร้วิญญาณของภรรยาตัวเองที่กำลังอุ้มครรภ์นอนจมกองเลือดอยู่ โยริอิจิได้โอบกอดร่างไร้วิญญาณของภรรยาและลูก พร้อมกับคิดในใจว่าทำไมเขาที่อยากจะใช้ชีวิตธรรมดาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ โยริอิจิได้กอดร่างไร้วิญญาณของภรรยาของเขาอยู่อย่างนั้นประมาณ10 วัน ก็ได้มีนักดาบกลุ่มนักล่าอสูรที่กำลังตามหาตัวอสูรอยู่มาพบเข้า จึงบอกให้โยริอิจิสวดภาวนาให้กับคนตายและรีบหนีไป ทำให้โยริอิจิได้เข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูรในภายหลังนะครับ และในตอนที่เขาได้เจอกับมุซัน ต้นตอของอสูร โยริอิจิก็ได้เข้าใจทันทีว่าพรสวรรค์ที่เขามีและจุดหมายของการมีชีวิตของเขา เขาเกิดมาเพื่อจำกัดเจ้าสิ่งนี้นั่นเอง โยริอิจิสามารถจัดการกับมุซันได้อย่างไม่ยากนัก ด้วยพลังดาบสีชาดของโยริอิจิทำให้มุซันไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้ แต่โยริอิจิก็กลับปล่อยโอกาสในการจัดการเขาหลุดมือไปทำให้มุซันหนีไปได้นะครับ ส่วนด้านมิชิคัตสึได้ใช้ชีวิตสงบสุขแต่งภรรยามีลูกในฐานะซามูไรประจำตระกูล จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาและเหล่าลูกน้องได้ไปทำภารกิจในป่า แต่ก็ต้องถูกอสูรบุกโจมตีทำให้ทุกคนที่นั่นเสียชีวิตทั้งหมด เหลือแค่มิชิคัตสึแค่คนเดียว และตอนที่อสูรกำลังจะพุ่งโจมตีเข้ามาที่เขา ก็ได้มีนักดาบคนหนึ่งเข้ามาตัดหัวอสูรและจัดการได้อย่างง่ายดาย และคนคนนั้นก็คือน้องชายของเขาโยริอิจินั่นเอง ทำให้มิชิคัตสึที่เห็นความแข็งแกร่งของโยริอิจินั้น ถึงกับยอมทิ้งลูกเมียและหมู่บ้านไป เพื่อเข้าร่วมกับนักล่าอสูรและไปฝึกฝนให้เหมือนกับโยริอิจิ ในตอนนั้นมีแค่โยริอิจิคนเดียวที่สามารถใช้พลังปราณได้ เขาจึงได้สอนพลังปราณให้กับคนอื่น แต่ก็ไม่มีใครสามารถใช้ปราณตะวันได้แบบโยริอิจิเลย โยริอิจิจึงเลือกแนะนำให้คนอื่นทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด ทำให้เกิดปราณแยกออกมาจากปราณตะวันได้อย่างเพลิง น้ำ ลม และอื่นๆนะครับ ส่วนตัวมิชิคัตสึก็ฝึกฝนจนมีปราณอักขระบนหน้าผากเหมือนกับโยริอิจิ แต่เขาก็ยังไม่สามารถใช้พลังปราณตะวันได้อยู่ดี ที่เขาจะใช้ได้ก็เป็นแค่ปราณสายแยกออกมา และตั้งชื่อว่าเป็นปราณจันทรานะครับ ในเวลานั้นนักดาบคนอื่นๆ ไม่มีใครแข็งแกร่งเทียบพี่น้องสองคนนี้ได้เลย แต่ในขณะเดียวกัน มิชิคัตสึก็ไม่สามารถฝึกฝนตนเองให้แข็งแกร่งเท่าโยริอิจิได้ และว่ากันว่าผู้ใดที่สามารถฝึกฝนวิชาปราณจนสามารถเบิกอักขระปราณได้แล้ว จะมีอายุได้ไม่เกิน 25 ปี ทำให้มิชิคัตสึที่เชื่อแบบนั้น ได้เจอกับมุซันที่กำลังอยากจะทดลองทำให้ผู้ใช้พลังปราณมาเป็นอสูรอยู่พอดี ได้ยื่นข้อเสนอให้กับเขา ก่อนที่มิชิคัตสึจะตอบตกลงรับข้อเสนอเป็นอสูรเพื่อมีเวลาไม่จำกัดในการฝึกฝน และมีร่างกายที่ไม่เสื่อมสลาย ได้เลือกทิ้งออกจากกลุ่มนักล่าอสูรไป และเปลี่ยนมาใช้ชื่อเป็น Kokushibo แทนนะครับ ข่าวที่มิชิคัตสึกลายเป็นอสูรได้แพร่ถึงพวกหน่วยพิฆาตอสูรในทันทีทำให้ทุกคนต่างกล่าวโทษมาที่โยริอิจิที่ปล่อยมุซันหนีไปได้ในตอนนั้น และนักล่าอสูรที่เปลี่ยนเป็นไปเป็นอสูรก็คือพี่ชายของเขาอีกทำให้ทุกคนนะครับบีบโยริอิจิให้ออกจากกลุ่มนักล่าอสูรไป แล้วหลังจากนั้นโยริอิจิจึงเดินทางหายไปจากทุกคน แต่ก่อนที่จะจากไป เขาได้กลับไปหาบ้านของซุมิโยชิอีกครั้ง เพื่อจะบอกลาและมอบต่างหูให้กับซุมิโยชิ ซุมิโยชิจึงได้พูดกับโยริอิจิว่าสิ่งที่โยริอิจิทำนั้นมันจะไม่สูญเปล่า และเขาจะเป็นคนสานต่อเจตนารมณ์ของโยริอิจิ และสืบทอดวิชาปราณตะวันต่อไปเอง ทำให้วิชาปราณตะวันได้ถูกส่งต่อมาถึงทันจิโร่ในยุคปัจจุบันนะครับ แต่หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ 60 ปี เขาได้กลับมาที่หมู่บ้านเกิดของเขาอีกครั้ง แต่เมื่อกลับมาถึงเขาก็ต้องพบกับโยริอิจิในวัย 80 ปีที่ฝืนสังขารฝืนกฎเกณฑ์สำหรับผู้เบิกปราณได้ รอพบกับพี่ชายอย่างเขาอยู่ และได้บอกว่าเสียใจและเวทนาที่เห็นพี่ชายเป็นแบบนี้ ก่อนจะฉับสะบั้นดาบเข้าที่คอของคาคุชิโบเกือบขาดในดาบเดียว และโยริอิจิก็ได้สิ้นอายุขัยด้วยความชรา ในขณะที่ยืนอยู่แบบนั้น Kokushibo ได้รู้ซึ้งว่า ถึงแม้ว่าเขาจะฝึกมานานแค่ไหน หรือกลายเป็นอสูร ตัวเขาก็ไม่สามารถจะเหนือกว่าโยริอิจิได้เลย และเพียงหากโยริอิจิยังมีลมหายใจอีกสักนิดหนึ่ง คอของเขาก็คงขาดไปแล้ว ด้วยความหัวร้อนของ Kokushibo เขาจึงทำลายกายเปล่าไร้วิญญาณของโยริอิจิสับกระจายออกเป็นชิ้นๆ จากนั้น Kokushibo ก็เลือกเดินเส้นทางที่จะไม่ยอมพ่ายแพ้ให้กับใครอีก และได้กินมนุษย์และคอยฝึกฝนตนให้แข็งแกร่งไปเรื่อยๆ จนมาถึงในยุคปัจจุบัน เขาก็ได้กลายเป็นอสูรข้างขึ้นลำดับที่1ใน 12 อสูรจันทรา และนี่ก็คือเรื่องราวของสองพี่น้องตระกูลสึกิคุนิ ซึ่งเป็นผู้คิดค้นพลังปราณตระกูลแรกในโลกของดาบพิฆาตอสูรนะครับ ถ้าอยากติดตามข้อมูลหรือเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ หรือเรื่องอื่นๆเพิ่มเติม ก็กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของเรากันได้เลยนะครับ และก่อนจบคลิปในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ
世界は残酷だ。それでも君を愛すよ。